อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสนะครับผม วันนี้ครับเต็มๆก็คือวันที่ ยี่สิบแปด วันศุกร์นะ เป็นคลิปวิเคราะห์เลขมงคลลาว นะครับ วิเคราะห์เลขมงคลลาว ยี่สิบแปด ครับใกล้แล้วครับใกล้ในส่วนของรัฐบาลไทยแล้วนะติดตามช่องผมไว้ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะผมจะมีปฏิทินจีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งจะมีเลขมงคลของปฏิทินจีนให้ดูสี่ตัวด้วยนะติดตามไว้ครับติดตามไว้นะก่อนอื่นครับเรามาซูมดูในส่วนตรงนี้ก่อนถ้าใครอยากจะอ่านหรือดูเนื้อหา ตรงนี้ก็ stop แล้วดูเองก่อนได้เลยนะครับผมไม่พูดถึงเนื้อหาตรงข้างล่างนี้นะไปหาอ่านเอาอีกทีเองนะครับดูเองได้นะผมจะดูตรงนี้ครับ อันนี้นี่คือในส่วนของทิศมงคลนะครับทิศเอ่อทิศโชคลาภนะครับทิศโชคลาภโชคลาภนะครับเป็นในส่วนของ ทิศ ใต้นะครับ ทิศใต้นะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับทิศใต้นะครับทิศใต้เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการโชคลาภนะครับเสริมโชคลาภนะเสริมโชคลาภให้ขอพรหรือทำอะไรบางอย่างให้หันไปทางทิศใต้นะครับทิศใต้โอเค ไปต่อเลยครับ มงคลลาวครับครั้งที่แล้ววันที่ยี่สิบสี่นะพุธที่ยี่สิบสี่ นะเป็นไงบ้างพุธที่ยี่สิบสี่เรามาดูในส่วนของผลกันก่อนนะผมทำผลมาบ้างแล้วนะครับว่าให้เห็นกันแล้วคือมีส่วนของเก้าสิบสามนะที่ตัวเดียวเลยที่เป็น เลขมงคลจับประกบคู่ของมงคลหลักนะในส่วนของฝั่งซ้าย นะครับแล้วก็เลขชุดที่ผมประกบคู่กับมงคลรองผมเดาว่ามีเจ็ดเข้ามาซึ่งเจ็ดมีส่วนของของซูเปอร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่ผิดพลาดเลยต้องหลุดเลยแล้วว่าได้คือผมบอกดับศูนย์ซึ่งโอ้โห เรียกว่า มหากรรมศูนย์ นะครับมหากรรมศูนย์ก็ผิดพลาดครับต้องขออภัยผิดว่าไปตามผิดนะครับเพราะฉะนั้นไปดูครับไปดูรอบต่อไปในส่วนของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ก่อนอื่นครับถ้าติดตามผมอยู่ผมจะคลิปที่แล้วผมจะเหน็บในส่วนของฮานอยไปด้วยนะซึ่ง ฮานอยเป็นไงบ้างฮานอยเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันเนี่ยเนี่ยที่อัดมานะครับยี่สิบเจ็ดก็ผลออกแล้วก็อย่างที่เห็นนะมีเฉียดสามตัวด้วยนะสามตัวด้วยนะครับมีได้เก้าเจ็ดไปเต็มๆนะคนในกลุ่มได้ไปเต็มๆแล้วก็สองสาม นะส่วนวันก่อนๆก็อย่างที่เห็นครับมีเฉียดสามตัวผมเฉียดสามตัวนี้ตลอดนะครับแล้วก็รับไปเต็มๆวันเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับรับไปเต็มๆผมแบบชนิด เต็มๆเลยนะครับนะครับยี่สิบหกก็ตามที่เห็นนะครับ อืม นะครับลาวอ๋อผิดครับยี่สิบสี่ขอโทษทีครับผมรู้สึกพุธยี่สิบสี่โอเคมาดูพุธยี่สิบหกผมผิดผมผิดเองโอเคพุธยี่สิบหก นะครับผมบอกดับหนึ่งนะครับ หนึ่งก็มหากรรมหนึ่งไม่ต่างกันนะมาเหน็บเอี่ยวที่จะเห็นอยู่น่าจะมานี่ครับเจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดครับ นะ หนึ่งชุดนะครับ ขอประทานอภัยตะกี้ผมไปย้อนดูเพราะคิดว่า เอ่อเป็นวันที่วันพุธนะครับต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็จะมา เฉียดเฉียดนี่ครับ นี่ อืม ขาดตัวเดียวครับนะขาดตัวเดียว นะเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนที่เหลือก็น่าจะมีเรื่องของหกครับ นะหกที่เป็น มองว่าผมมองว่าควรจะรูดแล้วก็เจ็ดนี่ รูดได้ นะครับ ที่เหลือติดติดดับครับติดดับโอเคไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับไม่สวยก็ไม่สวยตามนั้นนะ แล้วก็ฮานอยก็ตามที่เห็นนะครับวันนี้ นะส่วนที่แปดผมยังไม่ได้ทำนะครับก็ถ้าอยากจะดูที่แปดคลิกใต้กลุ่มมาได้เลยนะครับก็คือของวันนี้วันที่ยี่สิบแปดศุกร์ยี่สิบแปด มาดูได้นะครับในกลุ่ม ฟรีนะครับดูฟรีผมบอกเลยคลิกได้เลยครับไม่มีประเด็นใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องมานั่งแชร์อะไรทั้งสิ้น ประจำวันที่ ยี่สิบแปด หนึ่งศูนย์ครับ ส่วนรัฐบาลเช่นกันครับรัฐบาลผมก็จะทำและให้กลุ่มในกลุ่มก่อนนะ แล้วก็ค่อย เอ่อเอามาทำคลิปลงอีกทีหนึ่ง ในวันก่อน หวยออกนะครับ อืมนี่ดับผมศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า ก่อนอื่นผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับก่อนเข้าไปดูผมอาจจะมาแทรกนะช่วงตอนนี้นะครับก็คือ เลขที่ผมทำเมื่อกี้นะครับมันไม่มีการแจกสูตรนะผมไม่บอกวิธีการคิดคำนวณโชว์นะครับ ผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทั้งเลขปฏิทินที่ผม ให้ไว้นะเดี๋ยวจะให้ไว้นะครับแล้วก็ ไม่พลาดฮานอยลาวและรัฐบาลที่ผม จะทำไว้ให้ในทุกๆครั้ง นะ ส่วนใครอยากจะดูเป็นพิเศษเร็วก่อนใครหรือยังไงก็เข้ากลุ่มมาได้ครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ต้องแม้แต่สมงสมัครอะไรก็ไม่ต้อง นะ มาอยู่ด้วยกันครับเป็นครอบครัว สามตัวครับสี่สองสามผมแนะนำสามตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาไปเอาไปเขาเรียกไง เอาไปเอาไปสักสองตัวภาพปะ อย่าเอาไปเอาไปหมด นะเพราะว่าผมจะมักจะเฉียดสองตัวอยู่ตลอดเวลาเลยอืม สมมติแปดหนึ่งสามเนี่ย อาจจะเอาแปดหนึ่งไปสามเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสองเนี่ยมีโดนนะผมบอกก่อนมีโดนนะในกลุ่มทำแบบนี้นะครับมีโดนนะครับมีโดน อ่ะ นี่ครับแคปไว้ครับนี่คือวิเคราะห์มงคลลาวครับถ้าจะรูดหรือสิบเก้าประตูผมแนะนำหกเก้าครับ รูดได้เลยนะส่วนถ้าจะประกบในส่วนของมงคลหลักไม่เสียหายประกบได้เลือกเอาถ้าชอบนะอย่างเงี้ยถ้าชอบนะ จับได้เลยผมไม่สนนะไม่มีประเด็นจับได้เลยครับส่วนเลขดับผมมองไว้ศูนย์กับห้าตามนี้เลยครับ ยังไงใครดูมาถึงตรงนี้ผมขอให้เกิดความเฮงความปังครับไม่ว่าจะหนทางใดก็ตามเปิดโอกาสให้ตัวเองครับเหมือนชื่อช่องผมทุกๆวันคือโอกาส แล้วพบกันใหม่คลิปวันเสาร์สำหรับรัฐบาลไทย กดติดตามไว้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ